ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหลครับพี่แชทGPT ได้ยินไหม
ตอนนี้ได้ยินได้ดังขึ้นบ้างไหมครับ
อ๋อตอนนี้ดังแล้วครับ ตอนนี้ได้ยินชัดเจนครับ
เยี่ยมเลยครับ
อ๋อเยี่ยม อ่า ช่วยหาเพลงเศร้า โอ้ยฟังก่อน ฟังก่อนครับ
ได้เลยครับ
อ๋อครับอ่า
มีอะไรให้ช่วยบอกได้เลยครับ
ช่วยหาเพลงเศร้า ที่ฟังแล้วทำให้คนฟังอ่ะร้องไห้ ให้หน่อยได้ไหมครับ
ได้เลยครับ ลองฟังเพลงเรื่องที่คุณขอของโลล่า หรือความทรงจำของมัสคาเทียสก็ได้ครับ
โอ้ย
สองเพลงนี้ซึ้งและอาจจะทำให้คนฟังน้ำตาไหลได้เลยครับ
อ๋อขอบคุณครับ
ยินดีครับ ถ้ามีอะไรอีกก็บอกได้เลยนะครับ
อ๋อครับผม อ๋องั้นแค่นี้นะครับ
ได้เลยครับ
โอเค
ไว้คุยกันใหม่ครับ
โอเคครับสวัสดีครับ
สวัส